ครับวันนี้วันที่แปดกุมภาพันธ์สองห้าหกห้านะครับ เกษตรง่ายๆสไตล์ ที เอฟ นะครับโดยกูรูพรชัยนะครับ สวัสดีพี่น้องเกษตรกรนะครับ ที เอฟ แล้วก็ เกษตรกรทั่วประเทศนะครับวันนี้เรามาติดตามนะครับการใช้ ที เอฟ อะมิโนฮิวมิค นะครับ ของเกษตรกรผู้ใช้จริงนะครับ อ่านะครับกับแปลงทุเรียนนี่คือการหว่านนะครับ
หวานทรงพุ่มนะครับ
นะครับ นะครับนี่ฮะ การหว่าน ที เอฟ อะมิโนฮิวมิค ของเรานะครับวันนี้ อ่านี่คือตัวจริงนะครับใช้จริงนะครับ อย่างที่บอกนะครับวันนี้พืชไม่โกหกนะครับ ต้นหนึ่งประมาณเท่าไหร่ได้ครับพี่เนี่ยที่ใช้ประมาณนี้
ต้นประมาณกิโลหนึ่ง
กิโลหนึ่งอายุทุเรียนประมาณกี่ปีครับเนี่ย
สองปี
สองปีนะครับอ่า ขั้นต่ำนะครับอยู่ที่ประมาณหนึ่งถึงสองกิโล
ก็ต้นต้นบางต้นใหญ่ก็ใส่เพิ่ม
นะครับ
ผมเพิ่งรู้นะว่าสายเครื่องตัดหญ้าใช้ ใช้
ครับ
แฝนปุ๋ยได้
เราใช้ อ่ากี่เดือนครั้งครับพี่เนี่ย
ผมยี่สิบวันใส่นะครับผมยี่สิบวันใส่เรื่อยๆ
อ่าครับ ยี่สิบวันต่อหนึ่งรอบนะครับต่อหนึ่งครั้งนะครับ ข้อดีของ ที เอฟ อะมิโนฮิวมิค เนี่ยเป็นยังไงมั่งครับพี่
ใส่แล้วมันรู้สึกมันต้นไม้มันแตกยอดดีนะ
ครับแตกยอดต่อเนื่องนะ
แตกยอดครับแตกยอด
ครับ
ทรงพุ่มก็สวย
ครับผมดินก็ดีเนาะ
ดินก็ดีดินนี้สุดยอดเลยเมื่อก่อนเป็นยางพาราดิน
อ่า
พี เอช ประมาณสี่ถึงห้าตอนนี้หกจุดห้า
โอ้เยี่ยมครับ
หกจุดห้าก็สุดยอดแล้ว
ที่สำคัญลดต้นทุนด้วยเนาะพี่
ลดต้นทุนครับราคาก็ไม่แพงปีนี้ราคา
ครับ เพราะปุ๋ยเพราะปุ๋ยเคมีแพงมากนะครับปีนี้
ตอนนี้หันมาใช้ปุ๋ย พี เอส ตรงนี้แหละครับสอบหนึ่งราคาไม่ถึงพัน
ครับ นี่แหละครับ
ท้องตลาดตัวนี้ คุณภาพใกล้เคียงกันพันกว่าทั้งนั้นนะครับ
ครับ แล้วก็มันช่วยในเรื่องของการป้องกันเชื้อราได้ด้วยไหมพี่
อ่าใช้ได้
ครับ
ใส่ผักสภาพดิน
ครับผม
ป้องกันเชื้อรา
ครับ นี่นะครับฝากไว้นะครับสำหรับ พี่น้องเกษตรกรทั้งหลายนะครับ ที เอฟ อะมิโนฮิวมิค ของเรานะครับ นี่นะฮะ ใช้ได้กับทุกชนิดพืชนะครับทุเรียนนะครับ ทุเรียนเล็กนะครับเริ่มตั้งแต่การรองก้นหลุมนะครับในการ เร่งการเจริญเติบโตนะครับป้องกันในเรื่องของเชื้อราต่างๆนะครับ ทุเรียนใหญ่นะครับใส่ฟื้นต้นหลังการเก็บเกี่ยวนะครับ ใส่บำรุงช่วงติดดอกออกผลนะครับจะช่วยในเรื่องของ ขั้วเหนียวนะครับป้องกันการหลุดร่วงนะครับ ฝากไว้นะครับแล้วก็เดี๋ยวครั้งต่อไปนะครับเรามาติดตามกันอีกนะครับว่า โครงสร้างจะเปลี่ยนไปยังไงนะครับผมครับสวัสดีครับ